สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆ เพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ทีเด็ดบอลผู้หญิงวิเคราะห์บอลกับหนูเล็ก ปิ๊กกาจูเป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 4 มกราคมค่ะ พศ 2564 นะคะ ก็เช่นเคยค่ะ หนูเล็กก็มีคู่บอลเต็งดีๆ มาฝากพี่ๆน้องๆใช้เป็นแนวทางเหมือนเคยนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงทีเด็ดบอลเต็งของหนูเล็กในวันนี้ หนูเล็กก็อยากจะแนะนำนะคะ หากพี่ๆน้องๆคนไหนที่กำลังมองหาเว็บไซต์ที่บริการรวดเร็วตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ปลอดภัยมั่นคง หนูเล็กขอการันตีเป็น @vipbiz789 ไว้เลยนะคะสำหรับสมาชิกใหม่นะคะ ที่แจ้งว่าหนูเล็กเป็นผู้แนะนำมา ก็รับเครดิตฟรีไปได้เลยนะคะ 100%เลยค่ะ รีบๆสมัครกันเข้ามาเยอะๆนะคะจำนวนมีจำกัดนะ ก็สำหรับฟุตบอลวันนี้นะคะ หนูเล็กจะมาวิเคราะห์ในศึกลาลิกาสเปน 2 ค่ะ เป็นคู่ของคิโรนานะคะปะทะซาบาเดค่ะ คู่นี้จะแข่งเวลาเที่ยงคืน 30 นาทีนะคะเลยราคาบอลเปิดมาที่คิโรนานะคะ ต่อราคาบอลครึ่งควบลูกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูสถิติการพบกันของทั้งสองทีมนี้เลยนะคะสองทีมนี้เจอกันมาแล้ว 10 นัดนะคะซาบาเดนะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคิโรนานะคะ ชนะด้วยสกอร์ 4-0 ค่ะ แพ้ด้วยสกอร์ 0-2 ค่ะ และแพ้ด้วยสกอร์ 1-3 นะคะ และในนัดล่าสุดค่ะ แพ้ด้วยสกอร์ 0-1 นะคะ ส่วนคิโรนานะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซาบาเดนะคะ ก็เสมอด้วยสกอร์ 0-0 นะคะ เราจะไปต่อกันที่สถิติของทั้งสองทีมในเกมลีกกันเลยนะคะ คิโรนานะคะจะอยู่อันดับที่ 8 ค่ะ แข่งมา 19 นัดนะคะ ชนะ 8 เสมอ 4 แพ้ 7 ค่ะ มีเก็บอยู่ 28 แต้มค่ะ ส่วนซาบาเดนะคะจะอยู่อันดับที่ 20 ค่ะ แข่งมา 19 นัดนะคะ ชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 11 นะคะ มีเก็บอยู่ 18 แต้มค่ะ เรามาต่อกันที่ทัศนะเกมในวันนี้นะคะ สภาพทีมล่าสุดของคิโรนานะคะ วันนี้พวกเขาจะไม่มีชื่อของนาฮูเอล บุสตอนะคะ ที่ติดโทษแบนหลังโดนไล่ออกจากสนามมาในนัดล่าสุดนะคะ ขณะที่แข้งตัวหลักรายอื่นๆ ยังพร้อมลงสนามช่วยทีม เช่นเดิมนะคะนำโดยแนวรุกนะคะ มามาดูซิล่านะคะ ส่วนซาบาเดนะคะ สภาพทีมในวันนี้นะคะ พวกเขาไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนรายงานเข้ามาเพิ่มเติมนะคะ โดยพร้อมส่งตัวหลักๆ ลงสนามช่วยทีมกันอย่างครบครันนะคะ มาโดยกอก้ากูรูเซตานะคะ อาร์ดีคูเอวัสนะคะ และควนเฮอร์นาเดสนะคะ ก็เจ้าถิ่นนะคะกิโรนานะคะ ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดใน เกมลีกนะคะดูดีพอสมควรนะคะ หลังพวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ 1 นะคะ แต่ทว่า 2 เกมล่าสุดในลีกไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่นักนะคะ หลังไม่สามารถยิงประตูได้เลย เสมอ 1 และแพ้ 1 ส่วนทีมเยือนอย่างซาบาเดนะคะ ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดในลีกนะคะ ชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้ 1 นะคะ โดยถึงตอนนี้พวกเขาไม่แพ้ใครติดต่อกันมาเป็นเกมที่ 3 แล้วนะคะ ราคาเปิดมาที่กิโลนานะคะ ต่อครึ่งควบลูก ถึงแม้อันดับในตารางกิโลนาจะดูดีกว่าเยอะนะคะ แต่ทว่าผลงานกลับไม่ได้ห่างกันเยอะเลยนะคะ ยิ่งเจ้าถิ่นเอง 2 เกมล่าสุดปืนฝืนอย่างมากนะคะ ไม่สามารถผลิตสกอร์ได้เลยนะคะ แล้วยิ่งมาเจอกับซาบาเดที่ฟอร์มกำลังเล่นได้ดีนะคะ แล้วก็เหนียวมากๆเลยนะคะ เชื่อว่าทีมเยือนนะคะ น่าจะเก็บแต้มกลับมาได้แน่นอนนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ หนูเล็กก็เลยฟันลองไปทางซาบาเดนะคะ ผลสกอร์ที่คาดนะคะ ก็จะอยู่ที่1-1 ค่ะ ต่อกันคู่ที่ 2 ในค่ำคืนนี้นะคะ ก็จะเป็นคู่ของ CD Lugo นะคะปะทะ Sporting Gijón นะคะ คู่นี้จะแข่งเวลาตี 3นะคะ เรทราคาบอลเปิดมาที่ CD Lugo นะคะ ต่อเสมอนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูสถิติการพบกันของทั้งสองทีมนี้นะคะ เจอกันมาแล้ว 10 นัดนะคะ ลูโก้นะคะ เปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนของกิมอนนะคะ เสมอไปด้วยสกอร์0-0นะคะ แพ้ด้วยสกอร์1-2 ค่ะ ส่วนสปอร์ติ้งกิมอนนะคะ เปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนของลูโก้นะคะ ก็เสมอด้วยสกอร์0-0นะคะ ชนะด้วยสกอร์2-0ค่ะ และในนัดล่าสุดนะคะ แพ้ด้วยสกอร์1-2นะคะ ต่อกันเลยที่สถิติของทั้งสองทีมในเกมลีกกันเลยนะคะสปอร์ติ้งกิมอนนะคะ จะอยู่อันดับที่ 6 ค่ะ แข่งมา 19 นัดนะคะ ชนะ 9 เสมอ 5 แพ้ 5 นะคะ มีเก็บอยู่ 32 แต้มค่ะ ส่วนลูโก้นะคะ จะอยู่อันดับที่ 14 นะคะ แข่งมา 19 นัดนะคะ ชนะ 7 เสมอ 5 แพ้ 7 นะคะ มีเก็บอยู่ 26 แต้มค่ะ ต่อกันที่ทัศนะเกมในวันนี้นะคะ สภาพทีมล่าสุดของลูโก้นะคะ วันนี้พวกเขาไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนรายงานเข้ามาเพิ่มเติมนะคะ พร้อมส่งตัวหลักๆลงสนามช่วยทีมเช่นเดิมนะคะนำโดยคริสลามอนนะคะ ขออภัยค่ะ คริสลามอสนะคะ ฮูโก้รามานะคะ และคาร์ลอสปิต้านะคะ ส่วนทางฝั่งของสปอร์ติ้งกิมอนนะคะ สภาพทีมในวันนี้ของพวกเขาก็ไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนอะไรนะคะ ก็เช่นเดียวกันค่ะ ก็จะส่งตัวหลักๆขออภัยค่ะ ตัวหลักๆก็ยังอยู่กันพร้อมหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็น อีตอนะคะ กาเซีย กาปาคัมโปสนะคะ และอูโรเย เยวิสนะคะ ขออภัยค่ะ ก็เจ้าถิ่นลูโก้นะคะ ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนะคะ ในลีกดูดีพอสมควรนะคะ หลังพวกเขาชนะ 1 เสมอ 3 และแพ้ 1 นะคะ โดยเกมนัดล่าสุดในลีกก็เพิ่งบุกไปแพ้ให้กับเรอันซาร่า ขออภัยค่ะ เลอันซาราโกซานะคะ มา0-1นะคะ ซึ่งกลายเป็นความพ่ายแพ้นัดแรกของพวกเขาในรอบ 5 นัดหลังสุดในลีกนะคะ ส่วนทีมเยือนอย่างสปอร์ติ้งกิมมอนนะคะ ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของพวกเขาในลีกไม่สู้ดีเท่าไหร่นักนะคะ พวกเขาชนะ 1 เสมอ 2 และแพ้ 2 นะคะ ดีหน่อยที่ 2 เกมล่าสุดในลีกยังไม่แพ้ใครนะคะ ชนะ 1 และเสมอ 1 นะคะเลยราคาเปิดมาที่ลูโก้นะคะต่อปปนะคะ แต่ถ้าดูจากชื่อชั้นและศักยภาพทีมนะคะสปอร์ติ้งกิมมอนก็ยังคงดูมีภาษีมากกว่านะคะ เกมนี้หนูเล็กก็เลยเลือกเชียร์ไปทางสปอร์ติ้งกิมมอนนะคะ ผลสกอร์ที่คาดนะคะก็จะเป็น1-2นะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับทัศนะเกมวันนี้นะคะ หนูเล็กให้ฟันรองเป็นซาบาเดกับสปอร์ติ้งกิมมอนนะคะสำหรับใครที่มั่นใจก็ใส่ตามหนูเล็กมาได้เลยนะคะ หรือถ้าใครไม่ชอบนะคะ ก็แทงสวนไปได้เลยนะคะ ไม่รับพวกเกียร์หลังเกมนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ หนูเล็กก็ต้อง ฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูเล็กทำคลิปหน้าด้วยนะคะ และสำหรับใครนะคะที่อยากได้คู่ไหนเพิ่มเติมก็แอดเข้ามาคุยกับหนูเล็กปิกาจูได้ที่ ID หนูเล็ก_789 ได้เลยนะคะ หรือถ้าใครอยากได้คู่ไหน แบบ VIP นะคะ หรือกลุ่ม VIP ก็แอดเข้ามาคุยกันก่อนนะคะ แล้วหนูเล็กจะดึงเข้ากลุ่มบอลนะคะ แล้วก็ติดตามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage ผู้หญิงวิเคราะห์บอลนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ หนูเล็กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ